ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคเกี่ยวกับการเงินนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามา คุณมีโอกาสได้เงินก้อน จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา มีโอกาสได้โยกย้ายเปลี่ยนงานนะคะ หรือย้ายที่อยู่อาศัย เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย ทำความสะอาดที่อยู่อาศัยนะคะ ช่วงนี้ระวังจะมีเรื่อง มีคนทำให้คุณไม่พอใจนะคะ คุณกำลังรอเงินก้อนอยู่นะคะ จะมีคนคอยช่วยเหลือและสนับสนุน คอยอุปถัมภ์คุณเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ระวังปัญหาบุคคลที่สาม ระวังถูกโกงนะคะ ระวังถูกโกง ระวังปัญหาบุคคลที่สาม ระวังมีคนนินทานะคะ มีคนนินทาว่าร้ายนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านแล้วก็อายุของตัวคุณเองให้โชคนะคะ เลขที่บ้านและอายุของตัวคุณเองให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือสีแดง สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีเขียวให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เก้า นะคะ เก้า แปด หนึ่ง นะคะ เก้า แปด หนึ่ง นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ